สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาลูกค้ามาดูกับรถดำนาเดินตามค่ะ ตรงนี้จะเป็นแบบ 4 แถวนะคะ เป็นของ KUBOTA ค่ะ รุ่น S140 HDS นะคะ ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 4 แรงค่ะ เป็นเบนซิน 4 จังหวะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ แล้วก็มีชั้นวางกล้าค่ะ เนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานเบื้องต้นของเครื่องกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นการทำงานเบื้องต้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามทางร้านเข้ามาได้เลยนะ หรือว่าถ้าชอบคลิปช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ